สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนนะคะ พบกับคำนางในช่วงคำนางสตอรี่ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ที่เราจะมาดูความคืบหน้าของเถียงนาน้อยในฝันของคำนางนะคะ วันนี้ซึ่งมีชื่อตอนว่า มัดเสาเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเทคาน แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เทหรือเปล่า อาจจะมามัดเหล็กไว้เฉยๆนะคะ แต่มาดูว่าจะได้มัดเหล็กไว้เฉยๆหรือจะเทคานด้วย เพราะว่าด้วยบรรยากาศเนาะ วันนี้เช้านี้ก็มีลมนิดหน่อยนะคะ เมฆครึ้มนะ ช่วงบ่ายน่าจะมีฝนปรอยๆ แค่นั้นแล้วเราก็ต้องมาดู อี พี ต่อติดตาม ไปค่ะทุกคนเราไปชมบรรยากาศในการก่อสร้างกันจ้าไปเลย
เออ ก็มีหลายอย่างที่หลายอย่าง
มื้อนี้สิได้อิหยังก่อมื้อนี้
รัดข้อครับ
ฮะ
คือรัดข้อให้ก่อน
หัดคอ
รัดรัดข้อเสาให้มันแน่น
อ๋อนึกว่าหัดคอเฮา
แล้วก็รื้อไม้ออกมาแล้วก็ดินเขา แล้วก็ดินเขาสิ
อย่าพากันเว้าตลกเลยเด้อเปิดเบิ่งทั้งหัวทั้งอันนี้ นี่จะเสียงอันย่ายนิ้ง
คือช่องอีหยังคือเขาบ่เห็น
เบิ่งไปหายังยังได้เบิ่ง
เอ้า
ไม่ถ้าเข้าไปกับคำนางสตอรี่นั่นแหละ ภาษาไทยก็ได้
อืม
อืม
โอ้หลงตัวตัวบริพร้อมจริง
<laughs> ลงสตอรี่ว่า
เอาอยู่ที่เขาบรินะ นี่ก็มีอยู่
เขาไปเมืองละมูแล้วเขตเอเด็กบ้านนอกอ่ะ
เด็กบ้านนอก
ทุ่งสงอ่ะ
ของผู้ใด
ไอ้บ้านนอกอ่ะ
อืม
เพิ่นก็หาที่เป็ดอยู่บนมือบนเบ็ดเพิ่นนั่นก็ได้
อ๋อคอนเทนต์เพิ่นซิดเบ็ดเนาะ ก็ซิดเบ็ดแล้ว
เออเสริมคิดว่ารับเอา
คือคอยเฮ็ดบ้าคือคอยเฮ็ด
ตั้ง ตั้งขึ้นห้องเอาบารับรับเอา
เพราะว่า ไว้เช็คเบิ่งข้างในแล้ว อ่ะ
เขาทำเจ้าต้องต้อนนางล้านบ่
อืม
เอาไว้นี่มั้ยไว้เงากันขวางให้ไม่ยากไว้ขวางพวกเขาตัดใส่เขาเลย
ตั้งร้านเจ้าต้องต้อนแล้วบ่มันสิขึ้นได้จังได๋เขามีนางร้านทำนี่ นางร้านเขาบ่พอ
โอ้ยแล้วไป ผ่านเลยไปว่า มันพลาดได้เนี่ยโอ้
พาบ่ได้นางร้าน
โหนี่ก็ได้แล้ว
นางร้านถ้าเอาตัวนี้ไปต่อตรงนั้นแล้วมันก็ขึ้นอีกบ่ได้
เอาเฮ็ดบันไดลิงมันด้วย โอ้
เขาให้ต่อแล้วเขาเรียกบันได
ระหว่างที่เรา มาดูช่างเราก็ไม่อยู่นิ่งดูดายนะฮะ เคลียร์พื้นที่ ที่เขามาตัดยูคาที่เราขายไป เพราะว่ามันไปลุกล้ำพื้นที่คนอื่นเขาเราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย เอาเบอร์แปดสู้ๆ เบอร์แปดบอกว่ากูเหนื่อยแล้ว ขอพักก่อนได้ไหม เหนื่อยก็พักไม่รักก็พอนะคะทุกคน โอ้โห ท่าทางจะเหนื่อยเอาการเลยทุกคน หน้าตาไม่สู้ดีเท่าไหร่นะมานั่งตากแดด โอ้โห
น้ำมันกินไป
นั่งชมจันทร์นะทุกคน
น้ำมันกินได้
โอ้นั่งชมจันทร์แล้วก็ใช้เราว่าเอาน้ำมากินเลยเอาน้ำมากินเลย อันนี้คือคุณชายนะลงยุคมา คุณชายอะไรคะ คุณชายหำโป่ง มันจะดับอยู่แล้วไฟอ่ะ
ตามมัน
อ่า นี่นะคะ ระหว่างที่เรารอช่าง วันนี้สิมารัดคอ รัดคอเสา แล้วก็เคลียร์พื้นที่ที่ เนี่ยค่ะ ต้องเคลียร์ออกให้หมดนะ ให้สะอาด ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ ที่ทุ่งนาของคำนางนะคะ มาชมข้าวกันนิดนึง ปีนี้ข้าวไม่ค่อยงามเท่าไหร่ หญ้าก็เยอะนะ ที่เห็นแดงๆเป็นหญ้านะทุกคน ตอนนี้ช่างก็ได้นำห้างร้านนะคะ มาเสริมเพื่อที่จะต่อเป็นสองชั้น เพราะว่า เสาค่อนข้างสูงนะ จะมัดคอเสาเนี่ยมัน ไม่ถึงเนาะ ห้างร้านชั้นเดียวไม่ถึงต้องต่อสองชั้น เมื่อกี้นี้หัวหน้าช่างก็ได้ขับรถกลับไปเอาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่างเขาก็จะรับหลายงานหน่อย วันนี้แบ่งคนงานมาแค่สามคนนะคะ เพราะว่างานค่อนข้างจะน้อยเนาะ รัดคออะไรเสร็จก็ จบเป็นงานๆไปนะ ส่วนเกลี่ยพื้นเกลี่ยดินนะคะ ต้องรอให้อีกทีมเกลี่ยดินมาเนาะ นี่ค่ะ ส่วนคำนางเองกับแฟนก็กับสามีก็มาเคลียร์ความสะอาดตรงนี้นะคะ ไฟแรงไฟร้อน ไม่เท่าใจที่ร้อนเร่า เลือกเอาแล้วกันนะคะทุกคน จะเอาแบบร้อนๆหรือเอาแบบเย็นๆ ใจเย็นใจเย็นๆทำไปเย็นๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะ หนึ่งจุดห้า เนี่ย อันนี้เป็น อิฐมวลเบานะคะ เราจะใช้เป็นอิฐมวลเบา ทีนี้ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะทุกคน ที่นี่ไม่มีไฟฟ้า ดังนั้นทางช่างต้องมีเครื่องปั่นไฟ นี่คือเครื่องปั่นไฟนะคะที่ คุณชายกำลังนั่งพิจารณาไตร่ตรองว่า เอ๊ะ มันสุดยอดมากๆเลย ซื้อดีกว่าไหมเนี่ย ราคาหมื่นกว่าบาทเอง ว่างั้นนะคะ
โซลาร์เซลล์ แล้วบ่มีไฟ
เวลาหมดไฟต้องเอาไปใช้นะคะ อันนี้เติมน้ำมันนะคะทุกคน
เติมน้ำมันอยู่นะ
เครื่องปั่นไฟนี้เติมน้ำมันเก้าห้ากับเก้าหนึ่งนะคะเห็นไหม
เติมน้ำมันนี้
นะคะอายุรับประกันหนึ่งปี กินเลยจ้าส้นแซบ ทางหัวหน้าช่างก็จะกินข้าวส่วนลูกน้องก็ทำงานก่อนนะเพราะว่าลูกน้องกินก่อน เนี่ยทุกคนเครื่องปั่นไฟใหม่กิ๊ก มีกุญแจด้วยนะไม่มีกุญแจเปิดเครื่องไม่ได้นะทุกคน เท่าไหร่นะเขาบอกเท่าไหร่นะ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่านะคะทุกคนนี่หมื่นกว่าสวยงาม perfect นี่ช่างก็ขึ้นไปสองชั้นนะฮะ
โคตรหนัก
แต่ประมาณนี้ขึ้นไปก็จะไปทำงานตรงคอเสา ตรงโน้นนะฮะ
ยันตัวเฮาอันตาแรกให้ตัวบ่ ยำตั้งสิบ่
ทีเด้ท้องสองข้างอยู่พี่เด้
อืม ยำตั้งหัวก่อน ลองเปลี่ยนละบัดนี้เฮากับตาเรียกกันกระบาสิ
อยาก ไปของเลย
ละบัดนี้เฮาเลยทางถึงเรื่องนำเฮาเลย
ต้องต่อหัวเสากันไม่หาเส้น
อันนี้จะมีการต่อหัวเสาขึ้นอีกห้าเซนติเมตรนะฮะเพื่อให้ ข้างล่างของเรานะคะที่เราคุยกันไว้ให้มันพอดีนะ เพราะว่าห้องนอนเราจะมีสองชั้นนะทุกคน <laughs> รอดูกันว่าจะเป็นยังไงเสร็จออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะฮะ อันนี้ต้องกระซิบพูดนะเดี๋ยวคนอื่นได้ยินว้าซ่าสุดท้ายแล้วใครที่เข้ามาฟังก็ได้ยินอยู่ดี <laughs> อ่ะรอบๆนะคะก็จะมี พืชผักสวนครัวนะคะฝีมือคุณนายนะคะ คุณแม่นั่นเองนะคะปลูกไว้ ปลูกไว้กินเนาะ คงไม่ทันได้ขายอ่ะ มันเยอะเกิน เดี๋ยวใส่ต้มมาม่าก็หมดแล้วเนี่ย ผักบุ้ง อ่า ประมาณนี้นะคะ จึ๊บ อันนี้กำลังยืนรอ
เอาตัวตัวเชื่อมเชื่อมมาไว้ไหม
ช่างกำลังยืนรออยู่นะคะ
ตัดเล็กน้อยนะครับ
รอ ทีมงาน <laughs> ยื่นของให้ อืม
ขอเวลาหานาทีเขากัน
อ๋อ
เขากัน มันเป็นวิ่นวิ่นยังไงบุ
สิโตกลงหลุมได้ล่ะวินมองคองมองคองลงหลุมเสาไหวได
เรียนนั่นพัวตัวข้าวมุกมาไว้อะ
ได้เหยียบแล้วติ <laughs> เห็นผัวโตเท่าหมดได้เหยียบเลยติ
ตัวเด้อขอตัวเจ้าแล้วนะ
ดูนะเขียว
ตะปูซี่ป่ะน่ะ
โอ้หา
ปูซี่
ที่ยังไง
เวอร์ไรปูห้าน่ะผมซื้อแต่
เอานับไปไหม
ผมซื้อแต่ปูซี่มา
หาแล้ว
ผู้ซื้อสี่ติแต่ผู้เฮ็ดบอกห้าติ
หาแล้ว
เฮ้ยยัน ตัวตรงลงมากวนตัวตรงมาดึงเด็กออกจากเฮากัน
วัด วัดตะวันก็ได้เหรอ
จ้ะเด็กเขาไว้เฮาอยู่เถอะ
เขาไม่ได้เก็บเศษมันมาเนาะ
ข้ออ้อย
เกิดหลายบทแล้วสิ
อันนี้ก็ใช้เครื่องปั่นไฟนะคะในการเชื่อมเหล็ก ช่างเหล็กนะ มีสองหอนใจด้วย ที่มาคือการรัดคอเสาแล้วก็สี่ห้าเซนนะ สร้างอะไรนะ
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะทุกคน ทำกันอยู่สองคน เพิ่นบอกว่ารัดข้อเสาเนาะ ทีเนี้ยมันจะมีต่อ ต่อขึ้นไปห้าเซนเห็นไหม ต่อจาก จากเหล็กเสานะคะ ต่อไปอีกห้าเซน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ และที่เห็นเป็นเหล็กอยู่นั่นน่ะ เขาก็ต้อง เทปูนเพิ่มนะคะ
เนี่ย ไอ้เจ้าเป็นคนลงเขาลงเนี่ยผมถอยลงยาก นั่นแหละ มีอีโตอยู่ใส่
เอาไปเอาผ้าไปเลย ดูรถบอก
เอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันยังไปงานต่ออยู่เดี๋ยวผมไปสอบ รอ ก็มันไม่เรียบร้อยไม่ใช่ไม่เสร็จแต่มันไม่เรียบร้อยมันเคลียร์คุณเคลียร์ไฟเรียบร้อยกวงลงการเผาเรียบร้อยเหมือนทุกครั้งที่ทำ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนฝนกำลังจะมานะฮะ ฝนกำลังจะมานะคะ วันนี้ก็ได้เท่านี้นะเจ้าทุกคน ไปกลับบ้านกันเรา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ